สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเสียงอ่านนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ก็เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงและเขียนคำได้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 2 ก็เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมารู้จักคำว่าเสียงอ่านกันก่อนนะคะ เสียงอ่านก็จะหมายถึงการออกเสียงคำตามจำนวนพยางค์ที่ออกเสียงนะคะ เมื่อนำเสียงอ่านมาเขียนเนี่ยเราก็จะเขียนตามจำนวนพยางค์ที่ออกเสียงเช่นกัน นะโดยใช้เครื่องหมายยัติภังค์เครื่องหมายที่เป็นขีดขีดแบบนี้นะคะ โดยเราจะคั่นระหว่างพยางค์นะคะ และถ้าคำนั้นๆนะมีตัวสะกด ต้องเขียนตัวสะกดตรงแม่ เป็นเสียงสะกดแทนตัวสะกดนั้นๆนะคะ คือการเขียนคำอ่านเนี่ย ถ้านักเรียนไปเจอคำที่มันมีตัวสะกดแบบไม่ตรงมาตราหรือไม่ตรงแม่นั่นเอง นักเรียนก็จะต้องเขียนคำอ่านให้มันเป็นตัวสะกดที่ตรงมาตราหรือว่าตรงแม่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าขอโทษคำว่าขอโทษเนี่ยมีสองพยางค์ใช่ไหมคะ พยางค์แรกคือคำว่าขอ และพยางค์ที่สองคือคำว่าโทษนะคะ เด็กๆสังเกตคำว่าโทษมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด มีตัวสอฤาษีนะคะเป็นตัวสะกด ซึ่งตัวสอฤาษีเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะสอฤาษีเนี่ยออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแม่กดเนี่ย ถ้าตัวที่เป็นตัวสะกดตรงมาตราจะต้องสะกดด้วยตัวดอเด็ก แต่ถ้าสะกดด้วยตัวสอฤาษีเนี่ยเราถือว่ามันอยู่ในแม่กดเหมือนกัน แต่เป็นแบบไม่ตรงมาตรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนเสียงอ่านได้ดังนี้ค่ะ คำว่าขอโทษนะคะ อ่านว่า ขอโทษ เห็นไหมคะ เราจะไม่เขียนสอฤาษีการเขียนคำอ่านเนาะการเขียนเสียงอ่าน เขียนคำอ่านเนี่ย เราจะเขียนตัวสะกดที่มันเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเท่านั้นนะคะ มาฝึกอ่านคำค่ะ อย่างคำนี้ค่ะคำว่ารสชาตินะคะ เราอ่านว่ารสชาติเห็นไหมคะ เวลาเขียนคำอ่านเนาะ เราไม่เขียนสอเสือเป็นตัวสะกดนะคะสอเสืออยู่ในมาตราแม่กดเราก็ต้องเขียนแบบนี้เลยรออดรอรถเลยนะคะรสชาติเห็นไหมคะเขียนให้ตรงมาตราเด็กๆสังเกตตัวสะกดให้ดีนะ ต่อไปคำนี้ค่ะคำว่าอ้าปากเห็นไหมอ้าปากมีสองพยางค์ปากเด็กๆดูปอากอปากสะกดด้วยตัวกอไก่อยู่แล้วกอไก่เนี่ยเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัวอื่นเลย นะ ต่อไปคำว่าตะกร้า ตะกร้าก็เป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะอ่านว่าตะกร้า คำนี้มีตัวสะกดไหมคะไม่มีก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะตะกร้าเนี่ยเป็นคำควบกล้ำนักเรียนควบกล้ำแท้เนาะมันก็จะออกเสียงทั้งกอไก่รอเรือด้วยเวลาที่เราเขียนคำอ่านเราก็ต้องเขียนรอเรือควบไปด้วยนะคะ คำต่อไปกระติกค่ะกระติกสังเกตติกกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราอยู่แล้วเวลาที่เราเขียนคำอ่านเราก็เขียนเลยกระติกนะ ต่อไปควานช้างค่ะ ควานช้างมีสองพยางค์ใช่ไหมคะเวลาที่เราเขียนคำอ่านเราก็ต้องเขียนสองพยางค์ขั้นด้วยเครื่องหมายยัติพังตรงนี้นะคะเครื่องหมายขีดขีดขีดตรงนี้นะคะ ควานนะยอหญิงอยู่ในมาตราแม่กล เวลาที่เราเขียนคำอ่านเราต้องเขียนตัวสะกดตรงตามมาตราดังนั้นเราต้องเขียนนอหนูสะกด นะ ช้างงองูเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราอยู่แล้วนะคะ ต่อไปคำว่าทรงผมค่ะ คำว่าทรงผมนะคะตัวนี้เป็นคำควบไม่แท้นะคะทอรอทอรอเมื่ออยู่ด้วยกันจะออกเสียงซอนะคะนักเรียนก็เขียนไปเลยซอโองอทรงแบบนี้เลยนะคะทรงผมเลยไม่ต้องมาทอรอแล้วเขียนตามเสียงที่เราอ่านนะคะทรงผม เนาะ ต่อไปคำว่าอร่อยนะอร่อยมีสองพยางค์ใช่ไหมคะเราก็เขียนเลยออะอะ เราต้องเขียนหอนำด้วยนะคำว่าร่อยนะหอรออยร่อยไม้เอกร่อยถ้านักเรียนไม่เขียนหอหีบนำมันจะไม่อ่านว่าร่อยนะคะเราต้องเขียนหอหีบนำด้วยนะอร่อยนะคะ ต่อไปคำว่าสลับสีมีกี่พยางค์คะเด็กๆมี3พยางค์ดังนั้นเห็นไหมคะเราก็จะต้องขั้นด้วยยัตติพังเนาะทั้ง3คำนี้เลยสลับสีคำว่าหลับมีหอนำด้วยนะคะนักเรียนดูให้ดีนะเขียนตามเสียงที่อ่านนะคะ ต่อไปคำว่าเสียสละค่ะเสียสละก็มี3พยางค์เสียสละนะมีหอนำด้วยนะคะ ต่อไปคำว่าสำหรับมี2พยางค์นะคะเราอ่านว่าสำหรับ มีตัวสะกดบอใบไม้ตรงมาตราอยู่แล้วนะคะก็ใส่บอใบไม้ได้เลย ต่อไปคำว่าเล้าไก่ อ่านว่าเล้าไก่แบบนี้เลยนะคะคำนี้ไม่มีตัวสะกดเนาะ กระพรวน กระพรวนมีสองพยางค์นะคะเวลาที่เราเขียนก็เขียนกระ ยติพังแล้วก็พรวนนอหนูนี่อยู่ในมาตราแม่กลแบบตรงมาตราอยู่แล้วนะคะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย น้ำแข็งกด มีสามพยางค์นะคะคำนี้นะ เวลาที่เราเขียนนะคะน้ำเครื่องหมายยติพังแข็งยติพังแล้วก็กดค่ะ สังเกตถ้าคำที่มันมีตัวสะกดที่ตรงมาตราอยู่แล้วนะคะเราก็จะเขียนเหมือนเดิมเลยเหมือนรูปคำเดิมที่เป็นคำที่คำเขียนนะคะ คำต่อไปคือคำว่าไม้เสียบค่ะ ไม้เสียบมีสองพยางค์นะคะไม้แล้วก็เสียบบอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงมาตราอยู่แล้วนะคะ คำต่อไปรสหวาน เราอ่านว่ารสหวานนะคะสังเกตรสสอเสือเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะสอเสืออยู่ในมาตราแม่กดถ้าแม่กดแบบตรงมาตราต้องสะกดด้วยดอเด็กเราจึงใส่ดอเด็กแบบนี้เลยรสหวานนะคะ คำต่อไปค่ะรูปถ้วย รูปถ้วยมีสองพยางค์นะคะ คำว่ารูปนักเรียนรออูปอรูปปอปาอยู่ในมาตราแม่กบแต่ไม่ตรงมาตราเราต้องถ้าเราเขียนคำอ่านเราต้องเขียนแบบตรงมาตราใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องใส่บอใบไม้รออูบอรูปนะคะ แล้วก็ถ้วยถออัวยอถวยไม้โทถ้วย เอาละค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาลอง ทำแบบฝึกหัดวัดความรู้ความเข้าใจในบทเรียนนะคะโดยคุณครูจะให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ วันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนคำอ่านค่ะ จะมีอยู่ด้วยกัน10 ข้อนะคะโดยเด็กๆจะต้องเขียนวันที่ก่อนด้านบนตีเส้นให้เรียบร้อยนะคะเขียนคำชี้แจงอย่าลืมตีเส้นที่คำชี้แจงด้วยเขียนตัวเลขให้เรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้คือโจทย์นะคะมีทั้งหมด10ข้อด้วยกันเวลาเขียนนะคะนักเรียนเว้นวรรคให้สวยนะเวลาเขียนคำนักเรียนไม่ต้องไปเขียนชิดเส้นข้างหน้าจนถึงขนาดปีนเส้นเลยเว้นไว้สักเล็กน้อยนะ เวลานักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ